สวัสดีค่ะ อยู่ช่อง YouTube สมร ชาแนลมาดูลุงพลร้องเพลงนะ เพลงใหม่ลุงพลนะคะ นักข่าวก็มานะคะ ช่อง8
มีแต่ความคิดหวังดี ลุงพลคนนี้ นั้นมีแต่ความจริงใจ ชัยพลคนนี้ นั้นมีแต่ความจริงใจ
สุดยอด
สุดยอดนะครับ
กินใจมาก
ครับเพลงแรก มีก็เป็นเพลง
เพลงสนุก
เพลงเร็วไหม
แล้วนาริศเห็นหลายเพลงนะเมื่อคืนนะ
ผมเห็นหลายเพลงครับ
นาลุงพล
อันนี้
อันนี้มี
อันนี้เป็นเพลงที่
ต้มไก่ยังต้มไก่ไหม
ใช่
แต่งให้ลุงตั้งแต่ตอนที่ผมกอง
เลย
มัน
แต่ตอนนั้นลุงร้องไม่ได้ยิ่งร้องก็ ยิ่งร้องยิ่ง
เพลงนี้ลุงพลเขาร้องไม่ได้ก็จะ
ก็เลยเก็บไว้หลังจาก31ตุลาเลยครับได้ครับ
เพลงนี้แต่งที่ตอนลุงพลอยู่ที่มุกดาหารนะมันเป็นเพลงเที่ยวมุกดาหารหรือว่าเสน่ห์มุกดาหาร พอมาอยู่ที่นี่ก็เปลี่ยนเป็นเสน่ห์ทุ่งนาลุงพลก็เป็นเพลงจังหวะเร็วขึ้น
ไหนไทยบ้านนอกไปไหน
นั่นไง
เจ้าของเนื้อ
มา
ไปไปไป
อยากได้เพลง
ไปอยู่ด้านหลังลุง
จับครับลุงจับเลย
ไปไปไปเจอเราเนี่ยนั่นนี่ละ
จำปาดง
ไปช่วยหน่อยไปช่วยหน่อย
สวรรค์ ทุกคนผูกพันอยู่ด้วยกันมาโดน ทุ่งนาลุงพลเชื่อมศรัทธาผู้คน ทุ่งนาลุงพลเชื่อมศรัทธาผู้คน มาเที่ยวสกลโคกหนองนาจำปาดง กุดเรือคำทินผู้ไทยไปทำองค์ปู่งามล้ำสมดังคำเขาสา จำปาดงผู้คนใจงามเมตตา จำปาดงผู้คนใจงามเมตตา อย่าได้รอช้าป้าแตนเชิญมาเที่ยวชม มาแต่ใส กินข้าวแล้วไป เป็นจังใด สบายดีบ่ มากินข้าวเด้อลา มากินต้มไก่ คนสกลเป็นคนรวยน้ำใจ คนสกลเป็นคนรวยน้ำ ใจ ฮักแพงกันไว้อ่อนซ้อนน้ำใจฮักแพง จำปาดงโคกน้องนาสุขสันต์ มารวมใจกันอนุรักษ์สืบสานถ่ายทอดตำนานให้ลูกให้หลานภูมิใจ ถ่ายทอดตำนานให้ลูกให้หลานภูมิใจ สู่คนรุ่นใหม่ทุ่งนาสดใสรุ่งเรือง
มาแต่ใส
กินข้าวแล้วไป เป็นจังใด สำบายดีบ่ มากินข้าวเด้อลา มากินต้มไก่ สกลเป็นคนรวยน้ำใจ คนสกลเป็นคนรวยน้ำใจ ฮักกันเอาไว้อ่อนซ้อนน้ำใจฮักแพง จำปาดงโคกน้องนาสุขสันต์ มารวมใจกันอนุรักษ์สืบสาน ถ่ายทอดตำนานให้ลูกให้หลานภูมิใจ ถ่ายทอดตำนานให้ลูกให้หลานภูมิใจ สู่คนรุ่นใหม่ทุ่งนาสดใสรุ่งเรือง
สดสด
นะคะ เพิ่งฝึกกันเมื่อคืนนี้นะคะ
จากลุงพล
คุณลุงครับ เสียงควรพอดีความหมายมันดีแล้วไทยรัฐ
เสียงควานเสียงควาน
ได้ครับ
มันเพราะด้วยครับมันเพราะด้วย
ไทยรัฐโคอีทีโลก
ตาไหลนะครับเพลงนี้
โอ้ยืมแว่นตาดำนะ
โอ้
สีชาก็ได้
นี่
ท้องฟ้ามืดดำ เสียงคำประนาม คือความเจ็บช้ำเมฆดำปกเข้ามาคลุม สิ้นแสงสว่าง มองทางมืดมิดสับสน คนชื่อลุงพล ตกเป็นจำเลยสังคม เสียงเพลงแว่วมา ความจริงในใจ น้ำตาตกใน ต่อใจลุงแตกสลาย สังคมมืดมน ลุงพลทุกคนกล่าวหา ไรธรรมเมตตา มองหาความยุติธรรม สวรรค์เบื้องบน ช่วยดลให้พ้นโทษทัน อาญาสวรรค์ ช่วยนำความยุติธรรม บาปกรรมดีชั่ว อยู่ที่ผลตัวกระทำ ท้องฟ้ามืดดำ ไม่นานก็คงจางหาย คงมีสักวัน ฟ้างามสดใส เอาความอับอาย ไปจากผู้ชายคนนี้ ไม่ได้ทำผิด มีแต่ความคิดหวังดี ลุงพลคนนี้ นั้นมีแต่ความจริงใจ สวรรค์เบื้องบน ช่วยดลให้พ้นโทษทัน อาญาสวรรค์ ช่วยนำความยุติธรรม บาปกรรมดีชั่ว อยู่ที่ผลตัวกระทำ ท้องฟ้ามืดดำ ไม่นานก็คงจางหาย คงมีสักวัน ฟ้างามสดใส เอาความอับอาย ไปจากผู้ชายคนนี้ ไม่ได้ทำผิด มีแต่ความคิดหวังดี ลุงพล คนนี้ นั้นมีแต่ความจริงใจ ไทยพลคนนี้ นั้นมีแต่ความจริงใจ
เป็นบทเพลงที่ไพเราะซึ้งกินใจมากเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
พอดีว่า
เพลงนี้
แอบดู
แอบดู
เมื่อคืนแอบไปส่องดู
เป็นเพลงที่อาจารย์แต่งให้ปีที่แล้วเนาะอาจารย์
ก็ ใช่ใช่ปี
ยังไม่เคย
แล้วก็ทำดนตรีทำอะไรเรียบร้อยแล้ว
ที่แล้ว ให้
ทีเนี้ย มันติดอยู่ที่ลุงไปเข้าห้องอัดแล้วมันร้องไม่ได้
เอาได้ได้
มันร้องไม่ได้เพราะเพลง
ยังไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนใช่ไหมครับ
ก็ยังไม่เอาไปทำอะไรเลยแต่ผมแค่ลองเป็นไกด์ไว้ให้ลุงพลเท่านั้น
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะฝาก
ใช่ครับ
ก็ลอง
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะ
ลงไว้ที่กระท่อมชมจันทร์ผมเอาลงไว้
มันจะมีหลาย ๆ เพลงพี่ติ
ครับ มีหลายเพลงครับที่นี่ก็ยัง
มันจะมีเพลงสนุกด้วย
ไม่ได้ ใช่มี
แล้วก็
ลุงพลคนภูพานลุงพลคนสกลมีที่
แต่งให้ไปกี่เพลง
โอ้มันเยอะอยู่ครับเยอะอยู่เป็น
แต่อันเนี้ย
น่าจะเป็นอัลบั้มไปแล้ว
ตรงกับสถานการณ์ที่สุดเลย
แต่ว่าเพลงนี้มันเหมือนว่าผมก็เก็บเอาไว้ในใจเป็นระบายออกไปให้ลุงพล
คือตอนนั้นลุงก็เทสแล้วร้องแล้วแหละ แต่พอร้องแล้วมัน รู้ว่าตัวเองต้องไปเข้าห้องอัดแล้ว
มัน ใช่
มันจะไปทำความรบกวนกับ
ครับ
อาจารย์นักดนตรีจนเราร้องไม่ได้อะ
อ๋อเลยร้องเล่นเฉยๆครับ
ก็เลยนี่แหละ
ยัง ที่จริง
เวลาเราอยู่อย่างเมื่อคืนเนี่ย
ฟังก็เลยเพราะ
ครับ
สถานการณ์เมื่อคืนเราร้องเพลงสนุกไปด้วยแล้วเราทำให้เราร้องได้
ใช่ใช่
อ๋อ
และบางทีเราก็เพลงนี้มันเป็นเพลงที่มันเป็นความเจ็บปวดเนาะมันเป็นเพลงเศร้าแล้วก็ผมเองก็ไม่ค่อยร้องนะเพราะผมคิดถึงลุงพลเพราะว่ามันกลัวมันสะเทือนและกลัวคนอื่นจะว่าเราด้วยเพราะว่าคนอื่นเขาไม่คิดเหมือนเราอย่างเนี้ยแต่นี่มันเป็นแต่เราคิดใช่ก็ สำหรับผมผมก็ถือว่าบทเพลงนี้ผมก็ ทำออกมาใช่ออกจากใจที่ได้อยู่กับลุงพลมา
ออกมาจากใจ
เพลงที่อาจารย์เพชรสารัตน์แต่งให้ตอนนั้นน่ะความจริงในใจมันร้องง่าย
ใช่ความจริง
อ๋อครับ
เพราะว่ามันเป็นเพลงสื่อถึ
อืม
งความรู้สึกตอนนั้น ซึ่งมันยังไม่ได้มีข้อหา
อืมใช่ใช่ใช่
ยังไม่ได้เป็นผู้ต้องหา มันก็เลยร้องได้ว่าตกเป็นผู้ต้องหาเพลงอย่างเงี้ยมันร้องไม่ได้
ครับ
เออแต่อันนี้คือ
มันมีคำที่มันถ้าหลังลุงพล
แต่นี้มันตรงความหมาย
มันตรงเลยครับตรงเลยมัน
ใช่
ก็ต้องรอที่31ตุลาคมครับ ถ้าเกิด
ที่จริงก็ไม่ได้กระทบใครหรอกก็เป็นให้กำลังใจลุงพลเพราะที่นี่มันเป็นเรื่องความยุติธรรมเราพูดถึง ก็ขออะไรสวรรค์ก็ช่วยดลเราก็ขอพรอย่างนั้นใช่
ถูกต้องเลย เดี๋ยวผมขอตรงนี้เลยก็ได้พี่ติ ตรงนี้เลยเดี๋ยวคุณลุง
ได้ครับ
คุณลุงครับเดี๋ยวคุณลุงนั่งตรงนี้แหละครับไม่เป็นไรครับเพราะว่าแกแต่งให้คุณลุง
นั่งเลยเหรอ ครับ
แต่ที่ดีดกีตาร์เมื่อคืนนะลุงดีดเป็น
อ๋อผมนึกว่าคุณลุงเล่นเองแบบว่าทำไมเล่นเก่งนะ
ซิงเฉย
แบบโอ้โซโล่ด้วย
ช่วงอยู่ใกล้หน่อยไม่ได้ไง
พี่ต้นพร้อมนะ
หัวล้ม
พร้อมไหม คุณลุงครับขอโทษทีครับเมื่อคืนเนี่ยได้มีโอกาสได้เข้าไปดูคุณลุงร้องเพลงให้กับลุงพลนี่แหละ
ครับ
เลยรู้ว่าความหมายเพลง นี้แต่งได้เมื่อไหร่และแต่งเพราะอะไร
เพลงนี้แต่งตอนนั้นก็คือ แรกๆที่มาหาลุงพลใช่ไหมครับเรารู้สัมผัสได้ว่าลุงพล ต้องการกำลังใจแล้วก็อยู่ในช่วงที่ตอนนั้นลุงพลกำลัง อยู่ในความวุ่นวายกับสื่ออะไรมากมายเลย
ครับ
ผมเห็นแล้วผมก็รู้สึกว่าอยากให้กำลังใจลุงพล
อืม
จะทำยังไงจะมาพูดตอนนั้นผมกับลุงพลก็เหมือนว่าเราก็ยังไม่สนิทกันมากนะแต่ว่าผมกับครอบครัวกับป้าเปียกเนี่ยเราก็ดันด้นมา
ครับ ครับ
พอเห็นว่าเห็นครอบครัวลุงพลต้องเผชิญปัญหาอย่างนี้
ครับ
เราก็เลยตัดสินใจยังไงก็ไปแล้วก็เอาเพลง
อืม
เหล่านี้แหละไปให้ลุงพลเพื่อเขาจะมีกำลังใจ
ใช้เวลาแต่งนานไหมครับ
ที่จริงไม่นานครับ
ประมาณ
ผมประมาณสัก10 นาทีประมาณนี้มันก็ออกมาแล้ว
ฮะ 10 นาที
เพราะมันอยู่ในหัวใจของเรามัน
ในจิตวิญญาณของอาจารย์
นะครับ
เพลง
นะ
คนแต่งเพลง
ผมก็จะเห็นภาพลุงพลทุกอย่างว่าเราเป็น YouTube เราเป็น FC ใช่ไหม FC ลุงพลเนี่ยเราก็เข้าไปดูทุกอย่างทุกช็อตมันก็เลยยิ่งเรามีความรู้สึก ห่วงใยลุงพลมันก็ยิ่งพรั่งพรูออกมา บทเพลงเนี่ย
อืม อืม
นะตอนแรกก็ แต่งมาแล้วไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเหมือนกันนะคิดมากเลย
อืม
ว่าลุงพลจะรับได้ไหมหรือว่าสังคมจะฟังเพลงนี้แล้ว
อืม
จะมาดราม่าผมไหม
อืมอืม
<laughs> ผมก็ไม่ใช่คนไปต่อสู้กับใครนะผมทำ
ครับ
YouTube กับลุงพลผมเป็นอยู่สายกลางที่เป็นเอาแต่กับลุงพลที่เป็นห่วงใยเท่านั้น
อืม ครับ มันมีวรรคหนึ่งที่เขียนว่าอาญาสวรรค์ช่วยนำความยุติธรรมอืมอันนั้นมัน
ผมคิดถึงสวรรค์นะเป็นหลักเลยว่าความยุติธรรมถ้ามันไม่ได้จากมนุษย์
อืม อืม
สวรรค์ต้องมี
อื
ให้กับทุกคนไม่ใช่แต่ลุงพลนะ
ม ครับ
ผมคิดถึงทุกคนที่เขาเผชิญกับปัญหาที่ว่ามันหนักมากจนช่วยตัวเองไม่ได้แม้แต่สังคมหรือแม้แต่ใครก็ตามมันอาจจะช่วยไม่ได้แต่อันนี้นะ
อืม อืม
คือเรามองไปที่สวรรค์
อืม
แล้วก็สวรรค์จะต้องเมตตาคนที่ไม่ได้ผิดเนี่ยมันก็เลยไปเนี่ยครับ
ขอโทษที่ต้องถามนะอีกท่อนหนึ่งคงมีสักวันฟ้างามสดใสเอาความอับอายไปจากผู้ชายคนนี้ ที่มายังไงโหความหมาย
ที่มาพิจารณาเพลงนี้ก็คือหลังวันที่31
อืม
ฟ้างามสดใสจะต้องเกิดขึ้นกับลุงพล
อืม
คือแม้แต่ยังไม่ถึง31
ครับ
ผมก็รอวันนี้
อืม
มันอาจจะ ไม่ใช่สิ่งที่เราคาดคิดก็ได้นะที่มันจะเกิดขึ้นแต่ว่าผมเฝ้าฝันว่าคงจะมีสักวันที่ฟ้ามันจะ
ครับ อืม
สดใสเมฆหมอกมันจะต้องจางออกไป
อืม
นะ
ขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ
คุณลุงพลครับสอบถาม
ครับความรู้สึกลุงพลเป็นยังไงบ้างในวันที่เราได้มีการแต่งเป็นครั้งแรก แล้วก็ลุงพลเองก็ได้ร้องเพลงที่คุณลุงแต่งให้ด้วยวันนี้
มีความสุขแล้วก็รู้สึกว่าได้รับการปลดปล่อยบางอย่างออกไปในใจของเราก็ลุงพลก็เป็นคำตอบให้ผมด้วยว่าเพลงนี้แหละมันโดนใจลุงพลแล้วทำให้ลุงพลยิ้มได้นะผมก็ภูมิใจนะแค่ลุงพลยิ้มได้ผมก็มีความสุขแล้วสำหรับผมผมไม่ได้ มีอะไรมากเพราะผมก็อยู่ ชีวิตผมอยู่เพื่อสังคมอยู่ น้ำอยู่นู้นนะ
คนสั้นๆครับสั้นๆครับลุงครับ
ครับ
เท่าที่ได้ฟังคำร้องเนื้อหาใจความครั้งแรกความรู้สึกของลุงพลเห็นเนื้อหาเพลงนี้แล้วรู้สึกยังไง
คือตอนนั้นอาจารย์แต่งมาเนี่ยมันเป็นบทเพลงที่ยังไม่ได้
ยังไม่ได้ขัดเกลายังไม่ได้ขัดเกลามาก
ยังไม่ได้ขัดเกลามาก
อืม
แล้วก็มันอยู่ในช่วง
ใช่
ที่ว่ามันมรสุมมันหลายอย่างหลายทางมากที่เข้ามา
มรสุม
แล้วตอนนั้นก็มีข่าวว่าหมายมันจะออกด้วย
ใช่ใช่อยู่ใกล้ๆเลยนะใช่
อยู่ในช่วงนั้นด้วย
อืม
แล้วเป้าหมายหลักก็คือพุ่งมาที่ลุงอยู่แล้ว มันก็เลยทำให้ร้องเพลงนี้ไม่ได้ตอนนั้น
อืม
อาจารย์ก็ทำดนตรีเสร็จแล้วล่ะ
ผมทำดนตรีไว้ด้วยนะ
แต่ว่า กลัวจะไป
อืม
ทำให้ครู เพลงห้องอัดเขาอาจจะ รับ เนื้อร้องไม่ได้เพราะเราร้องไม่ได้มันก็ยังไงก็ไม่ผ่านอยู่ดี
อืม
ครับ
ก็เลยมาร้องเล่นกันเมื่อคืน
ใช่ก็ เป็นเพลงให้กำลังใจตัวเองนะอย่างท่อนสุดท้ายที่นฤทธิ์ถาม คือเรามองโลกแง่ดีไว้ก่อน
อืม
มองโลกในแง่ดีไว้ก่อนว่ามันคงมีสักวันนะ
สักวัน
ครับที่สังคมเขาจะเข้าใจ
อืม
ตัวลุงพลกับป้าแตน
อืม
ครับ
คุณลุงพลมีอะไรอยากจะขอบคุณ
ก็
ที่แต่งเพลง
จริงอาจารย์ท่านก็ติดตามลุงพลมานานแล้วแล้วก็มีหลายบทเพลงนะที่อาจารย์แต่งให้อยู่ในไทยบ้านนอกเด้อก็แต่งหลายเพลงแต่เป็นเพลงสนุกสนานที่อาจารย์แต่งให้ แล้วก็มันก็จะมีเพลงให้ YouTube อีกหลายๆคนที่อยากจะได้บทเพลงเป็นของตัวเองอาจารย์ก็พยายามทำผลงานออกมาให้กับ ทุกคนได้มีผลงานกัน ครับผม
สุดยอด
ครับครับขอบคุณครับ
ตอนแรกไม่คิดว่าลุงพลจะร้องครับเพราะตอนแรกว่าอันนี้
อันนี้เพิ่งเทสแบบว่ายังไม่ได้ลงลึกที่การใส่อารมณ์เข้าไป เพราะการร้องเพลงแบบนี้มันต้องใส่อารมณ์เข้าไปด้วย ในตัวโน้ตในตัว คำพูด
นี่ก็ดีแล้วนะ นี่ก็พอมาก
มันเป็นแค่ ยังเข้าอาจารย์ไม่ได้เลยไหม บางคำมันต้องมาจากครูเพลง ที่เขาแต่งออกมาจากความรู้สึก เราก็ต้องใส่ความรู้สึกไปกับครูเพลงที่เขาแต่งบทเพลงนี้ออกมา เพราะคำพูด ที่มันเป็นเนื้อเพลงที่กินใจอ่ะเราต้องร้องให้เขากินเข้าไปกับเนื้อหาของความรู้สึกของอาจารย์ มันยังแข็งๆอยู่นะ บางทีมันไม่ลงล็อกทีเดียวมันไม่ลงล็อกทีเดียว
พอมาก